เป็นถึงทหารรับราชการอยู่ภายในเมืองเป็นขุนนงขุนนางพี่ขุนทรงยศเนี่ยนะรับราชการมามีคุณงามความดีฉันก็พลอยดีไปด้วยเป็นถึงคุณหญิงคุณนายมีคนนับหน้าถือตาไม่ว่าอยากได้อะไรผัวหาให้ทุกอย่างค่ะแม่ขา
เหรอ พี่กุล
โชคดี
ตามพี่มา อ้าวลิศยา
อ้าวคุณพี่
นี่โอ้โห
โอ้ ยคุณพี่ขา
แหม
คุณพี่ขาโอ้ยไปราชการนานเมียคิดถึงมากเลยค่ะคุณพี่
คิดถึงพี่ก็คิดถึงเหมือนกัน
ค่ะ แล้วนี่
นี่โอ้โหไม่ได้เจอกันนาน
ค่ะ
นี่ไปทำผมทรงอะไรมาเนี่ย
ซองลิซ่า
อ๋อ นี่คุณหญิง
ค่ะคุณพี่
พอดีว่าพี่เพิ่งกลับจากราชการและที่มาวันนี้ก็ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะ
อ้าว
พี่มีบุคคลสำคัญที่พามาด้วย
ใครคะคุณพี่คะ
คุณหญิงนี่รู้จักแน่นอนเมื่อเห็นหน้านี่จะต้องดีใจ
พาใครมาคะคุณพี่
อ้าวนุ่นอยู่ทางด้านขวามือ
อ้าวตายแล้วนึกว่าใคร
นี่
คุณหญิงพี่กุลตายแล้วตายแล้วตายแล้วขึ้นมานั่งข้างบนไปนั่งข้างล่างได้ยังไงคะข้างล่างเนี่ยมันที่ของคนใช้คุณหญิงคุณนายเนี่ยเขานั่งกันข้างบนโซฟาราคาแพงนี่แหละค่ะไปไงมาไงคะเนี่ย
ลิศยา ลิศยา นี่ ลิศยา ลิศยา อ้าว นี่ลิศยา
อะไรคุณพี่กำลังคุยกับคุณหญิงเขาอยู่
ฟังพี่ก่อนสิ
อ่ะมีอะไร
พูดเจ้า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 เนี่ยพี่พูดไม่ทันเลยเนี่ย
พอนานๆเจอคุณหญิงเป็นเพื่อนกันไม่ได้เจอกันนานแล้วขอคุยกันหน่อยไม่ได้เหรอคะ
นี่พี่ยังบอกไม่จบเลยเจ้าฟังพี่ให้จบก่อน
ว่า ไงคะ
ที่พี่พาพี่กุลมาที่บ้านเราในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีเรื่องสำคัญ ตอนนี้ขุนไกร ผัวของพี่กุล ได้เป็นกบฏต่อแผ่นดินไปแล้ว และสิ่งที่สำคัญพระองค์เจ้าชัยนารายณ์ ได้เนรเทศทั้งครอบครัว แต่พี่เองก็สงสารเขาเขาอยากจะรอให้เจ้ากล้ากลับมาก่อนจึงได้พากลับมาบ้าน หวังจะให้เขามาเป็นที่พึ่งอยู่กับบ้านเราไปก่อนเจ้าจะว่ายังไง
คุณพี่
ทำไม
และทำไมไม่พูดให้ไวกว่านี้
อ้าว ก็เจ้าพูดไม่ให้พี่พูดเลยอ่ะ
ตาย แล้วแล้วพามาบ้านแบบนี้ยังไม่มีความผิดเหรอคะคุณพี่ขา
นี่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้รอแค่เพียงเจ้ากล้ากลับมาเขาก็จะออกจากกรุงศรีอยุธยาทันที
เหรอคะคุณพี่
ใช่
ก็ได้ก็ได้ค่ะคุณพี่เดี๋ยวทางเนี้ยเดี๋ยวเมียจัดการเองคุณพี่ไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะคุณพี่
งั้นลิศยาทางนี้พี่ฝากเจ้าดูแลด้วยงั้นพี่ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนพี่ไปก่อนนะ
ได้ค่ะ คุณหญิงอุ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่คุณหญิงเนาะ พี่กุล ขอโทษนะคะ คือว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของขุนนางเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่และโซฟาที่นั่งเนี่ยค่ะ โซฟาราคาหลักแสน เกรงว่า พี่กุล คงจะไม่เหมาะที่จะนั่งตรงนี้มันไม่เหมาะนอนค่ะข้างล่าง จะเหมาะกว่าค่ะ อย่าว่าดีเนี่ย อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ คือบ้านหลังเนี้ย คนรู้จักเยอะนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่กุลแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ขึ้นชื่อได้ว่า อ่ะ ถ้าอยากจะรอลูกชายก็รอ แต่นี่ กะลา
คุณหญิง
ในระหว่างรอ ก็ไปขอทานเขากินซะ ไป
คุณหญิงเจ้าค่ะ คุณหญิง ได้โปรดด้วยนะเจ้าค่ะ เสียงของคุณหญิง เสียง คุณหญิงเจ้าค่ะ หยาดน้ำตารินไหล ให้ขอทาน สุกา เป็นเวรกรรม เราทำไว้ ได้ตามทัน คุณ บาปเปลืองใด ให้บันดาล ฉัน พิกุล สุกา พ่ออยู่ที่ไหนลูก สุกา ในเมื่อเป็นแบบนี้ พี่กุลก็จะขอก้มหน้ารับกรรม สุกา สุกาลูก